น้องคะ สั่งเค้กเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อืม งั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่ อย่าดื่มเข้าไปเลยครับเมื่อกี้
น้อง น้องมีอะไรหรือเปล่าคะ น้องจะเอาอะไรหรือเปล่าคะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับในน้ำมัน
เป็นไงบ้างครับ ไม่ได้เจอผมแป๊บเดียวคิดถึงผมไหม
แหม ไปแค่แป๊บเดียวเอง
อืมตัวใหม่คิดถึงนี่ ไม่ คุณเป็นไรครับทำไมหน้าซีด
ไม่รู้ค่ะ อยู่ดีก็ปวดหัวขึ้นมาค่ะ
ๆปวดหัวเหรอครับ งั้นผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ได้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆลุกนะ เดี๋ยวผมถือกระเป๋าให้เองครับ ครับ ผมได้ตัวน้องเข้ามาแล้วครับ รีบบอกผมมาเลยว่าให้ผมไปส่งที่ไหน ก่อนที่น้องเขาจะตื่น ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล สัญญาณฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
พี่ครับพี่ ตื่นนะครับพี่พี่ พี่ครับ ตื่นเร็วๆครับพี่ พี่ ตื่นนะครับตื่น พี่ครับ พี่ครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ครับฮัลโหลฮัลโหล อ่ะครับ เฮ้ยไม่มันเป็นหน้าที่คนขับไม่ใช่เหรอครับ ไม่รู้สิครับ อีกสักพักน่าจะกลับมามั้ง คุณจะบ้าเหรอให้ผมไปส่งเองเนี่ยนะ ผมไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกครับ อีกอย่างนะครับเดี๋ยวน้องเขาก็ตื่นแล้วเนี่ย ก็บอกว่าไม่ได้ไงครับ โอเค ผมไปส่งให้ก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าต้องเพิ่มเงินให้ด้วยอะครับ โอเคครับ งั้นก็ส่ง location มาเลยครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่ ตื่นเถอะครับ พี่ครับตื่นเร็ว พี่ พี่ พี่ครับ
ส่ง location มาให้แล้วใช่ไหมฮะ อ่าครับครับเดี๋ยวผมรีบไปครับ เฮ้ย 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 อะไรวะ เดินไงวะเนี่ย
เฮ้ยขอโทษครับผมไม่ทันได้มองขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษเหรอ
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษจริงครับ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ครับพี่ตื่นได้แล้วตื่นเถอะครับพี่ พี่ตื่นเถอะครับ พี่ครับ พี่ครับพี่ พี่ พี่ตื่นเถอะพี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่ พี่ตื่นเถอะครับพี่
เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหรองเท้าก็กัดก็โอ้ยเฮ้ยหยุดโอ้ย หยุดนะเว้ยโอ้ย มันไปไหนของมันแล้ววะ โอ้ย อ้าว ดูดิว่าเจอใคร เอ็งคิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆเหรอวะไอ้น้อง บอกมา เอาผู้หญิงคนนั้นไปไว้ไหน แล้วก็ทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ เธออยู่ในที่ที่ปลอดภัยดี
เอ็งจะบอกมาดีๆไหมวะ หรือว่าอยากได้เงินอยากได้เท่าไหร่บอกมา
ผมไม่ได้อยากได้อะไรทั้งนั้นแหละ ผมแค่อยากช่วยเธอเฉยๆ พี่มีทางรู้หรอกว่าเธออยู่ที่ไหนอ่ะ สิ่งที่พี่ควรรู้ตอนนี้ คือที่พี่ทำไปอ่ะ มันไม่โอเคกับผู้หญิงเลย
นี่ไอ้น้อง พี่จะบอกอะไรให้นะเว้ย พี่ว่าเองอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่าเนาะ หรือว่าอยากทำตัวเป็นพระเอก ได้นะ พี่จัดให้ได้ อยากยุ่งเรื่องของคนอื่นดีนะ
คุณคะ คุณ คุณ คุณคะตื่นค่ะ นี่คุณโอเคหรือเปล่าคะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่หน้าร้านอาหารค่ะ แล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้คะทำไมมานอนสลบอยู่ตรงนี้ล่ะคะ คุณโอเคไหมคะ
ค่ะ ผู้ชายที่มากับพี่ ได้ใส่ยาลงไปในแก้ว ต่อไปให้ระวังตัวให้ดี เวลาออกไปไหนกับใคร
ตายละ ให้ฉันโทรเรียกใครให้ไหมคะ
งั้นช่วยโทรเรียกตำรวจให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านก่อนดีกว่า จะได้ปลอดภัยแล้วก็ เดี๋ยวทุกอย่างจะโอเคนะคะคุณไม่ต้องกังวลนะ โชคดีมากเลยที่คุณไม่เป็นอะไร
คุณ คุณเป็นอะไรปะครับ เฮ้ย คนโดนแทง คุณ คุณ ทำใจดีๆไว้นะครับ เฮ้ย ฮัลโหลครับเอ่อโรงพยาบาลปะครับเออมีคนโดนแทงนะครับอยู่แถวหน้าร้านอาหารนะครับ ตรงแถว แยกแถว บี ซี อะไรเนี่ยครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ โอเคครับ ครับครับครับ คุณ คุณทำใจดีไว้นะครับ
ต่อไปให้ระวังตัวให้ดี เวลาออกไปไหนกับใคร